40พอ
<laughs> อะไรนะคะ
สั่งการแล้ว
ของเด็ก
หน้างาน
เอาเท่าไหร่ลูก
ของเด็กเอา 40
เอาเท่าไหร่เอาเท่าไหร่ลูก
บอสน้อยบอกว่าบัตรหน้างานของเด็กเอา40 บาทพอค่ะครับผม ฝากเสียงนี้ไปถึงบอสนกนะคะผมรับเรื่องด้วยเด้อ
หนูอยากขายให้เด็กค่ะ
ให้เด็กน้อยบ่ลูก
ให้เด็กน้อยอยู่ที่โรงเรียนหนูเพราะว่าบางคนเขาไม่ค่อยมีเงินจะเข้าเขาก็อยากดูเนาะ
บัตรเด็กกี่บาทคะลูก
บัตรเด็กก็จะขอพ่อให้40 บาท
40 บาทค่ะทำไมคะ
หนูว่าสงสาร เด็กๆเขาบางคนเขาก็ไม่มีเงิน แต่ว่าเขาก็อยากมานั่งดูเรา
อ๋อก็เลยอยากลดเหลือ40 บาทให้เด็กเขาเพราะว่าเขาไม่มีเงินเนาะ40 บาทนี่น่าจะแบบว่าพอดีเนาะสำหรับเด็กน้อยครับผมนี
แล้วคนที่สูงสูงเท่าน้อง่อายใช่ไหม แต่ว่าทีนี้เพื่อนก็สูงกว่าตั้งหลายๆกว่าทุกคนเลยนะ
ฮะ
เนี่ย
ก็
เปียกก็มูเลยนี่
แม่
อันนี้
มูก็เลยเดี๋ยวเสียเงินนะ
อ้วน แม่อ้วนกว่ามูในวง
<laughs> เอา
พี่ส้มโอสวยกว่าแม่มาก
สวัสดีลูกๆที่อยู่บนรถจ้า
โอ้
โอ
ย้ดูไอ้ถ่ายก่อนเขาว่าอะไรนะลูก
พี่ส้มโอสวยกว่าแม่ปุ๊กมาก
ทุกคนช่วยหนูด้วยค่ะ
สวยคนละแบบหรือเปล่าคะลูก
ทุกคนช่วยหนูด้วยค่ะ
ไม่สวยกว่าค่ะ
ค่ะ
ตกหลุมเลย
สวัสดีครับเอาทำไมไลฟ์มัน โอ้ยความคิดดีมากลูกอะอายใช่ครับผม ถึงวัดแล้วเสร็จละ มันก็เด้งเสีย
บางครั้ง
พี่น้องบอกลาบ่เฮเมนเด้อครับผมขอไปพี่น้องอะไรครับผม
ใจ ขาย
อ่ะ สุดยอดมากความคิดลูกหนูใช่ครับผมแม่อยากไปดูมากๆแต่แม่อยู่กระบี่ไกลมากไม่ดูทุกวันทุกคืนจ้าขอบพระคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อขอบพระคุณพี่น้องสู้หม่องสู้บอลกันและกันครับผมเทการสนับสนุน support ลูกหลานหมอลำเสียงมีของนกพงศกรได้ดีเด้อพี่น้องเด้อ อาอายน่ารักขอบพระคุณนะครับผมขอบคุณพี่น้องครับผมขอบพระคุณค่าขนมจากแม่ๆทุกคนด้วยเด้อครับผมที่ให้อีหลาหน่อยมื้อนี้ครับผม
พ่อคะ ถ้าพ่อไม่ติดหนี้คนอื่นหนูอยากจะขอพ่อว่าสร้าง เซเว่นไว้หน้าบ้าน
เอา เอา
แต่พ่อไม่ติดหนี้คนอื่นด้วยนะ
เออ ถ้าพ่อพี่เสียนี่คุณครับ
โอ้
ค่ะหรือว่าช่วงนี้ยังเล่นของเล่นเหมือนเดิม
โอเคเรียนครับ นี่พี่น้อง น้องอายตัวนี้กี่ขวบแล้วครับลูก
ตอนนี้11 ขวบเหมือนเดิม
11 ขวบแล้วครับ